ยน้อ ย้อนความกินจังขายบ้าน
โอ้
ขายเฮียนสั้นบ้านเกิดเก่าดอกเด้นอ แล้วขายถึงเฮียนพองเหล่า เมียนใส่เหล่าหอดบ่ลอ แล้วเมียสิจมกะบงอ ขอให้แต่ดอกมีกิน นี่กับสินบ่สำคัญ ว่าแต่ฉันได้เมาแอ และจมทะแม่คุณเมียเออ โอ้ยนอนางนอนางฟ้าห้องปัง ห้องปังก่อยกระทั่งเมานอนลุกมาถอนมาเกือบก่อนง่ายสายเศร้า เดี๋ยวเห็นเราผมเมาไว้ก่อนเดี๋ยวเห็นเราผมเมาไว้ก่อนบ่ได้ถอนในกงสิหลงขาดาเมีย มันเหนื่อยมันเพลียมันอ่อนมันเปลี้ยจะลงแดงตาย มียังต้องขายเมียให้บ่เอาเข้าหู หมูเห็ดเป็ดไก่ จับขายไผห้ามบ่อยู่ เตะแองเตะอูพังอูเป็นผงลงลางเขาไปสร้างหน้าสวนหัวให้ผมว่าไปหรอกไงมีแต่ไรรอบ้านผ่านขาดาคนเฮียนอยู่ซน อยู่ซนขายสะขายซ้ายซื้อสุราเมไรให้สวนขายสิน ชอบหลายความกินเอามาดินมากึบมาทน ยกเว้นจะนอนบอนสอนเมียให้เมียดา บ่สนคนเบ้าพอเท่าไม่เท่าเสียงนกเสียงกา หิวเหล้าเมื่อไรขายนาขายไรเมียให้กะยา สุรา พาจนเฮียนก็จนบ่ท่านดนมังยาวบักสองเศร้าขอปนละจนเกียงให้นาเมาแล้วซาหาดาหาบ้านบ่งานจากอันมันแต่เมาเฮานี้ ละจมบึงตี สิขายเจ้าอ๋อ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 
โอ้สุดยอดเลยครับผม สวัสดีครับ
ครับมื้อนี้ผมกับ มานาสตอรี่ก็มีโอกาสมา
ครับผม
เยี่ยมยามถามข่าว นะครับสุขจมูกโด่ง
โอ
ครับผม
้
หรือที่แถวบ้านแถวนี้เรียกกันว่า
พ่อใหญ่หนวด
ลุงหนวด
พ่อใหญ่หนวด
ลุงหนวด
พ่อใหญ่หนวด
ครับผม
ขันสีมาบอกว่าขันสีมาถามหาว่าสุขจมูกโด่งอยู่ไส
บ่ฮู้
อยู่ไสเนาะครับบ่มีผู้จัก
โอ
ในเขตอำเภอบ้านม่วง้เนี่ยบ่ฮู้พ่อใหญ่สุข
ขันมาถามว่า
พ่อใหญ่หนวด
บ้านลุงหนวดอยู่ไสครับว่าแต่เขาฮู้จักหนวด
โอ้เพราะว่าในหมู่บ้านนี่มีคนเดียว
แม่นี่ว่า หนวดนี่พี่น้องอาจจะสงสัยว่าหนวดนี่ของแท้ว่าของแท้นี่มันน่าจำรุ่นนี่ของแท้ได้นี่
โอ้แท้ครับแท้แท้ครับผม
ของแท้ของแท้
เบิ่งกันคู่แล้วแท้เพราะอยู่ไกล
<laughs>
ของแท้ครับ
เพราะว่า
ฮะ
เนื่องจากว่าเล่าเป่าแค้นให้ล่ำของคุณลำพูน
อ
ครับผม
ในคลิป
ืม
พี่น้องก็ได้ถามกันมาหลาย
ครับ
น้ำก็ครับ
บอกว่า อันตู้นวลนั่นแม่นนวลเล่าอีหลีบ่ว่าซั่น
โอ้ <laughs> คือเป็นคอนเทนต์หรือใส่เป็นอันนี้ซื่อ
นวดอีดี
หรือใช้คอนเทนต์เป่าแค้นซื่อๆบ่อีหลีครับ
ฮะ
ครับ
แต่ก่อนที่เฮาสิ คุยกัน เฮามาหูจักซะก่อนว่า ลุงหนวด หรือพ่อใหญ่หนวดนี่เป็นผู้ใด
ครับ
มาจากไส มีความสำคัญจังใดเฮาจังมาถ่ายเพื่อสิให้พี่น้องได้ฮู้จัก
รู้จักที่
ลุงหนวดนี่สมัยก่อน คันบ่มีลุงหนวดนี่ พี่น้อง เชื่อบ่ว่าบ่มีพรศักดิ์ส่องแสงในมื้อนี้
ครับผม
โอ
เพราะว่าเรามีความสำคัญกับ
้
ไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกรพรศักดิ์ส่องแสงมากมาย
ครับผม
เป็นเทิงพี่เลี้ยง เป็นเทิงคนร้องไก่เพลงให้
ครับผม
นะครับ
ตั้งแต่ชุด
ครับ ตั้งแต่ชุด
ลอยแพ
ลอยแพเสือสำนึกบาป
กับเสือสำนึกบาป
ครับ
ถามในอาจารย์
ครับผม
คือว่า คันบ่มีเพิ่นเนี่ยก็สิบ่มีคนจักพรแสงเพิ่นเป็นจุดเปลี่ยนจังไดครับของอาจารย์พรศักดิ์เนี่ย
เราเป็นผู้ร้องไก่เพลงให้
ครับ
โอ
เป็นผู้ฝึก้ซ้อมก่อนลำให้พรศักดิ์ส่องแสง
ครับ
เอาบ่แม่นผู้ดึงขึ้นเวทีบ่
ก็แม่นพูดถึงก็แม่น
แม่น
เพราะว่าได้ยินข่าวว่ามีมื้อหนึงเนี่ย
ครับ
อันว่านักร้องประจำวงเพิ่นบ่มานะเห็นบ่ให้ฟังกันนะ
เออ เออ
ครับผม
อันนี้คือจุดเปลี่ยนเล่นบ่ครับ
จุดเปลี่ยน
ครับจุดเปลี่ยนจุดแรกเลยก็คือ ขวัญฟ้าดุจประยูรเขาเป็นพระเอกหมอลำตะกี้มันเป็นเฮ็ดหมอลำแชมป์อีสานพรศักดิ์ส่องแสงแชมป์อีสานตัวจริง
อืม
บัดนี้ ขวัญฟ้าดุจประยูรเพิ่นบ่มา พระเอก ก็เลยคิดหาไผบ่พ้อพรศักดิ์ก็เห็นว่าพรศักดิ์นี่เคยฮ้องเพลงในแนวของเทพพรเพชรอุบลก็เลย
ครับ
ลองให้รับถามพรศักดิ์เบิ่ง พรศักดิ์ลำได้บ่บทพระเอกขวัญฟ้าดุจประยูร
อ่ะ
ว่าพอได้อยู่ซั่น
ก่อนที่สิเล่ากล่าวความหลังเนี่ยครับผมถามนะแต่ก่อนนี่ อาจารย์พรศักดิ์นี่เพิ่นมาอยู่วงน้ำโดนแล้วบ่ครับ
อยู่ตั้งแต่เป็นคนว้อยพุ่นแบกของแบก
เป็นเล็กน้อยล้อมผ้า
ก็เป็นน้อยล้อมผ้า
โอ
เป็นเล็กน้อย
นำกัน
้บ่เป็น
เก็บ
มาล้อมผ้า
ไปเก็บโต๊ะนักเรียน
นี่คือจุดเปลี่ยนของชีวิตเลย
ครับ
คือแต่เก่าพรศักดิ์ส่องแสง มาเป็นลูกน้องคอนไว้นำผู้นี้
ครับผม
ครับ
บัดพออยู่มาพักหลังนี่เขาพัฒนาขึ้นมาให้ผู้นี้ได้เป็นลูกน้อง
ครับ เป็นลูกน้องให้เป็นลูกพี่ครับ
โอ
ทั้งลูกน้องทั้งลูกพี่แหละ
้
ครับ
ฮะ
ไปแสดงภาคใต้นี่ ผมเมาตะกี้กินเหล้าหลายเมา
กินเหล้าแต่ก่อนกินเหล้า
กินเหล้าเมานอนใต้เวที
ครับ
บาดนี้พอดีช่วงเวลาพอถึงเวลาพรศักดิ์ส่องแสงออกลำ ออกร้อง เขาไปเห็นผมขึ้นไปเนี่ยเขาบอกเขาไล่ขาหางเครื่องว่าไปเอาน้ำชุบผ้าแล้วก็เช็ดหน้าเราเอาน้ำสาดให้เราตื่นขึ้นมาพรศักดิ์เรายานเนี่ย
สาดน้ำ ครับ
ครับ
เรายานเราตะกี้เราดังคักเนาะดังสาวจันทร์กังกบ
ครับ
ครับ
บ้านนี้ยันมีศัตรูก็เลย
มื้อนี้
หาคนออกมายืนคูเคียงคู
ครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมา
อืม
บอกถึงเรื่องเล่าของลุงหนวด
ลุงหนวด
ครับผม
นะครับว่าเรามาอยู่จุดนี้ได้อย่างไรเราเลิกลาจากวงการมา เฮ็ดหยังเราคือบ่ไปต่อ กับวงการลูกทุ่ง
ครับผม
นะครับ
อืม
ก็
ครับ
เราเป็นคนอยู่บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ไส
อยู่
เราคือล่ำได้พี่น้องว่าคนอาจสิรู้จักเดี๋ยวมื้อนี้
ครับ ครับครับ
ผมกับมานาสิมา
สัมภาษณ์
สัมภาษณ์แล้วมาถามให้พี่น้องได้รู้จัก เพราะส่วนมากการสร้างคอนเทนต์นี่ส่วนมากพี่น้องก็สิ รู้จักแต่นักร้องดังๆ
ครับ
ครับผม
แต่คนที่อยู่เบื้องหลังของความดังของศิลปินแต่ละคนนี่พี่น้องบ่รู้จัก
ผู้ปิดทองหลังพระ
แม่นอยู่
นะครับ
นี่ที
ครับพี่น้องสิคันว่านักร้องดัง
ครับผม
ดังๆนี่พี่น้องก็สิ รู้จักแต่เขาดัง แต่เบื้องหลังของความดังที่เขาดังจังไดเขาให้จังไดเขาจะดังมีผู้ใดเนี่ยที่เป็นผู้ให้การสนับสนุนส่งเสริมผู้ซอยเหลือเขาทางด้านต่างๆเนี่ยแม่นผู้ใดพี่น้องบ่รู้จัก
แม่นอยู่ ครับ ฮะ
บ่งจากครับ
มื้อนี้ คนแรกที่ผมสิมานำเสนอให้พี่น้องรู้จัก คือเขาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกร
โอ
พรศักดิ์ส่องแสงผู้หนึ่ง
้ ครับ
นะครับ
ครับผม
ซึ่งคันว่าง่ายว่าเขาก็เปรียบเสมือนว่า เป็นพี่น้องกันกับคุณพ่อคำหอม
ครับผม
เป็นคือย่าพ่อคำหอม
ครับลูกพี่ลูกน้องกัน
ลูกพี่ลูกน้องกันคำหอมพ่อห้างน้อยเนี่ย
ครับผม เลยรักพัฒนายา
คนรุ่นใหม่อาจจะบ่รู้จัก
ครับผม
อืม
เป็นคนที่สร้างพรศักดิ์ส่องแสง
ครับ
ครับ
นะครับเป็นคนโคราช
ครับโคราชครับ
โคราชกันเองไม่ต้องเกรงใจกัน
อยู่อำเภอชุมพวงตอนนี้ก็คือก็ย้ายอำเภอแล้วก็แบ่งแยกอำเภอไปเป็นอำเภอลำธเมนชัย
เป็นอำเภอใดเนี่ยนี่ โอ้
ครับผม
มาอยู่กับวงพรศักดิ์ส่องแสงนี่ จักปีแล้ว
ว้าย ผมก็จื้อได้ว่าก็ว่ามันเป็น40กว่าปีพุ่นแหละบาง 40กว่าปี
แม่นบ่ โอ้40กว่าปี
ครับผม
มาที่แรกก็มาล้อมผ้านี่ละติ
ล้อมผ้ามาล้อมผ้า ล้อมผ้า ตอนตะกี้มันบ่มีเวทีเคลื่อนที่แบบนี้เด้
แม่นบ่
สมัยแต่ก่อนนั่น โรงเรียนไหนมีโต๊ะเอาโต๊ะมาตั้งไปเฮ็ดเวทีตั้งเรียงกันหามแต่คนว้อยหามโต๊ะหามหยังมาตั้ง ล่ำตึงเวทีแล้วขามัดติดกัน
อืม
สมัยตะกี้
โอ้เวที
มัดขาติดกันแล้วขึ้นดึงเวทีเลยตะกี้
คนโคราชนี่อำเภอชุมพวงนี่สำเนียงไหนในการเว้า
ภาษาผู้ โคราชบ้านเองไม่ต้องเกรงใจกัน
โคราชบ้านเองเหมือนกัน
ครับ
คนโคราชกินแล้วไม่อาละวาดเขาไม่เรียกคนโคราช 100%
คนโคราช 100%
แต่ก็เมาเหล้าครับ
ครับกินหนักกินหนักมาก่อน
เมาเหล้า ช่วงที่พลิกผันจากการเป็นคอนวอยมาเป็นตัวตลกนี่ เป็นตัวตลกนี่ดูอยู่โดนบ่
ตัวตลกตั้งแต่ เริ่มดังชุด เสือสนึกบาปเสือสนึกบาปเสือสนึกบาปครับมาฮอดหนุ่มนานครพนม
โอ้ ตลกจะพูดตลกจะพูด
หนุ่มนานครพนมแล้วมาชุดลอยแพชุด ฮอดจนฮอดสาวจันทร์กลางโกบ
ได้ค่าตัวเท่าไรช่วงนั้น
โอ้ยค่าตัวบางมื้อก็ได้70 บาท50 บาท
อืม
150 บาทก็เขาว่าคิดว่าคักอะไรได้กี่
ถือว่าคักแล้วเนาะ
กับก๋วยเตี๋ยวก็ชามละ4 บาท5 บาท ครับสมัยตะกี้บุหรี่ก็ซองละ5
ถือ
บาท6 บาท
แต่ข่าวได้ข่าวว่าเมาหนักคักมันบ่แต่ก็เมา
โอ้เมาเนี่ยหาตัวเทียบบ่ได้เมา
เมาซ้ำไหนหนักซ้ำไหน
หนักจนว่าเก็บเหี่ยวใส่ผ้าพุ่นละไปเหี่ยวใส่ผ้าบ่ฮู้เมียพุ่นละ
บ่ขี้เกียจจ้ะ
บ่ขี่บ่เหียขี่บ่เหีย
โอ้แสดงว่าสังสรรค์ซุมื้อบ่ครับสมัยก่อนนี่
ครับมันเงิน150 บาทเงิน70 บาทตะกี้มันเหล้าขวดละ10 กว่าบาท
บ่กินบ่ได้บ่กินมือสั่น
พอกินมือสั่น
ได้ข่าวว่าคันบ่กินนี่ขึ้นเทิงเวทีบ่ได้แม่นบ่
อืม
บ่ได้
แล้วก็นอกจากว่าสิมี ชื่อเสียงทางด้านเมาเหล้าแล้วก็ยังได้ข่าวว่ามีชื่อเสียงทางด้านเป็นเจ้ามือไฮโลนำวงดนตรีพร้อม
โอ้ย
โอ
ยามรถบัสแล่น้เป็นจังได๋
รถบัสแรกเขย่าทั้งรถบัสพุ่นแหละ
โอ้
เขย่ารถบัส
เอาแล้วครับ
พอไปฮอดด่านปุ๊บนี่สิบอกโชเฟอร์เลย
เอาความเก่าความหลังมาเว้าอีกแล้ว
บัดนี้ลูกค้านี่พรศักดิ์นี่เล่นนำบ่พรศักดิ์นี่
พรศักดิ์ก็บ่ปานใดส่วนมากก็สิให้แต่หมู่ยืม
แม่นบ่ คือได้ข่าวว่าเล่นนำหมู่อยู่เดะ
เล่นอยู่แต่ว่าแท่งชื่อแล้วก็เอาบ่เป็นบ่ฮู้ว่าเจ้าของถือ มักเล่นมักมึงหมู่เล่นมันเนาะ แท่งถือแล้วเอาบ่เป็นค่อยถืออยู่บ่นี่เพราะว่า
อืม
<laughs> จ่ายกันให้จังเอา
พรศักดิ์ส่องแสงนี่ พรศักดิ์ส่องแสงนี่คนเห็นภาพพรศักดิ์ส่องแสงนี่ เล่าร้องเพลงซ่าหลงบัง
ซาลงบัง
คนสิคิดว่าพรศักดิ์ส่องแสงนี่
สูบซ่า
ต้องสูบซ่า แท้ที่จริงแล้วพรศักดิ์นี่บ่สูบซ่าเด้อครับ
<laughs> บ่มี
อ๋อเหรอครับบ่สูบซ่าบ่
บ่มีบ่มีบ่
บ่สูบซ่าครับ
บ่บ่บ่
พรศักดิ์นี่
เป็นอันนั้นเป็นเนื้อของเพลงเขา
ไผก็ว่าเพิ่นสูบซ่าเออ
พรศักดิ์นี่คนเห็นภาพพรศักดิ์นี่
เออ
อาจจะเห็นว่าพรศักดิ์ส่องแสงนี่
อย่า
จะต้องสูบซ่าก่อนจะขึ้นเวทีได้
ฮะ
บ่แม่นบ่แม่น
แต่ที่จริงแล้วพรศักดิ์ส่องแสงนี่เป็นคนที่ไม่สูบกัญชา และก็ไม่เล่นการพนัน
มาเล่นการพนัน
พรศักดิ์ส่องแสงเป็นนักร้องที่นิสัยดี
อืม
ใช่จริงกับชาลีพอชาลีอยู่เสียงอีสานเสมอนี่ก็ทีมงานกันเด่น
ทีมงานเก่า
โอ
สี่บ้อง้อีสาน
ครับ
ทีมงานตลกผม
และก็ได้ข่าวว่าเป็นคนร้องไก่ได้ก่อนล่ำจากอาจารย์เหลือลมภูมิพักมาแล้ว
ครับ
ก็เป็นคนมาซ้อมก่อน
ลองไก่
ให้เป็นแล้วจึงไปบอกพรศักดิ์ มีเพลงในที่เป็นเพลงของเจ้าของไหนมีบอกก่อนล่ำ
มีก่อนลำก็เราก็อาจารย์ล้มละคนแต่งให้
ที่แต่เราตายไปแล้วนี่เนาะ
คนขายบ้าน แล้วก็ลำลองลำเพี้ยนแล้วก็
เอาลำลองใจฟังจักก่อนเนาะมาเนาะ
ลำลองบ่
ครับผม
ฟังลำลองจักก่อน
อ่ะลองไปฟังสักก่อนนะครับ
เอาลำจักก่อนนึงลำลอง
กันเสียงบ่ดีต้องขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
บางเทื่อนี่คนร้อง
<laughs> เพราะว่า เสียงมันฟิวออกปากหลาย
เท่าแล้ว
เท่าแล้ว
บางเทื่อนี่คนร้องใกล้เพลงนี่อาจสิร้องบ่ม่วนเด้
ครับ
ครับผม
แต่ว่าพอเวลานักร้องเขาเอาไปถ่ายทอดของเขาแล้วเขาก็สิมีแบบฉบับของเขามันสิม่วนเอาลองฟังก่อนนี่ชื่อว่าก่อนฟังใด
ก่อน น้ำห้อง
น้ำห้อง
น้ำห้องเคยก็ไปเล่นถึงเวทีเล่นตลกอยู่
แต่เก่ามีแต่ฟ้าห้องนี่หมอลำเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
อันนี้สิมาลำน้ำห้องมันสิห้อง
น้ำห้อง
แต่เก่ามีแต่ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องโยนอันนี้น้ำห้องมันสิห้องจังได๋เอาลองฟังเบิ่งครับน้ำห้องครับ
โอ้ย และน้ำเอ้ยน้ำห้องโยน ยืนง้อยพูนอยู่ก้นห้องเด้อละนาง แล้ววันนี้บาดหาน้ำเปิดป้อง ปลากระป๋องเด้อหำห้องโอ้ยหลังกอง อยู่งาโก เด้อละแฟน โอ้ยนานา
เดี๋ยวจะฟังเนาะสงสัย
ละนา สงสัยอะไร สงสัยแนวไหน
ปลากระป๋องคำห้องมันที่ห้องกันเลยตึงหัวมันก็บ่มีอยู่
โอ้ คือว่าปากกระป๋องคำห้องบ่
ปลากระป๋องคำห้องมัน หัวมันก็บ่มี คนเขียนก่อนผู้ใดเขียนจันอารมณ์บ่
จารย์อารมณ์ภูมิภาคคนเขียนให้พรศักดิ์เนี่ย
อ่ะ ต่อ
แล้วบัดนี้
มันโดน
<laughs> มันโดนกับ
ครับมันโดนมีหลายก่อนที่
เลิกลาวงการมันแล้วครับหลายก่อนครับหลายก่อน
บาดนี้หลัง
ก็ต้องทบทวนไม่ยังสิจือได้
ครับหลังจากเลิกล่าจากวงพรศักดิ์ส่องแสงมาแล้วนี่ มีเงินก้อนหนึ่งหลายปานใดก้อนสุดท้ายที่หลังจากเลิกวงแล้ว
ก่อนชุดไทยก็ มีหลายเติบอยู่เลย มีหลายเติบทองก็ ให้ว่า 6-7 บาททองสมัยบาทละ
โอ้
4,000 เนาะ
ท่องนี่ได้ข่าวบ่อ้วนเว้าสู่ฟังว่าบ่เป็นท่องจากเงินเก็บจากค่าตัวเด้
บ่
จากการเล่นไฮโลได้
เล่นไฮโลได้ <laughs> เล่นไฮโลได้
อ๋อ
จากการ
เล่น
รู้ได้
เล่นไฮโลได้
ไฮโลได้
เอามา
สมัยต้อง
โอ้
มากะมา กะ วิมานพรนี่แหละเพิ่นชวนมาอยู่วงสมจิตบ่อทอง
มายืนนำวง สมจิตบ่ทอง
ฮันนี่ศรีอีสานนะครับช่วงหนึ่งฮันนี่ศรีอีสานแล้วก็
อืม
มุนทิคำสอย
มาอยู่
นะมันอยู่มาอยู่กับชั่วโอโดยิบพัก
ช่ วงนั้น
ครับ
บริษัทชั่วมานำเอาไปซอยวงมนต์สิทธิ์
ครับผมมานำ
ก็ได้เอาไปนำ
อ๋อ
ครับผม
ครับผม
ไปบุกงาน
ไปบุกงานบุกการเป็นแผนกโฆษณา
ไป บุกงานโฆษณา
อืม
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ มาอยู่กับหมอลำหน่อยๆในเนี่ยหลายหมอก่อนเนาะ
กลับมาอยู่ไอ้หมอลำอุดร
ในอุดรก็หลายแม่นบ่
สมัยชายเมืองชนเราดังๆเนาะ อยู่มาอยู่กับ ชายเมืองชน ไปเที่ยวซอยเพิ่น
บาดนี้ก็มาได้ลูกได้เมีย
ครับมาได้เมียอยู่
มาได้ลูกได้เมียอยู่นี่จักปีละคือมาอยู่นี่ฮะ
กับอยู่นี่ ห่วย
เฉพาะอยู่บ้านนี่ ฮอด20ปีแล้วบ่
มันเศร้ากว่าครับเศร้ากว่าปีเศร้ากว่าปี
20กว่าเลยเนาะ โอ้ 20กว่าปี
ปูเผาก็ได้กินด้วยละไป
ได้กินด้วยแล้วก็มาเฮ็ดศูนย์เรียนรู้
อืม
ศูนย์เรียนรู้ก็
มองในมองเขานั่งนี่เป็นศูนย์เรียนรู้
ศูนย์เรียนรู้หน้านี่ได้ด้วย
อันนี้
มาชำแหละหมูจำหน่าย
เฮาเฮ็ดเฮาเอิ้นหยังก่อนศูนย์เรียนรู้หยังก่อน
เศรษฐกิจพอเพียงไอ้โครงการ 1 ไร่ 1 แสน
1ไร่ 1 แสน 1 ไร่1แสน
กับเกษตร
1 ไร่ 1 แสน
1 ไร่1 แสนเกษตร
ทฤษฎีใหม่
เกษตร
ทฤษฎี
ครับ
ทฤษฎีใหม่
หน้านี่มีอินทรีย์หมด
โอ
เขาแบกปุ๋ยเคมีผ่านหน้าเนี่ยบ่ให้แบกผ่านอย่ามันเหียใส่
้
อย่ามันเหียใส่บ่ให้แบกผ่านครับ
เอ้าแฮงเฮียใส่แฮงสีงามแม่นบ่ครับ
บ่ มักเขาเฮ็ดอินทรีย์เด้มันตัว
มันไป เราเฮ็ดเขาอินทรีย์
เขาอินทรีย์
อ๋อ
เขาอินทรีย์เขาหน้าธรรมดานี่สิขายกิโลกรัมละ10-20 บาท
ครับ20 บาทผมขายโลละ100
แต่ของเราได้ขายโลละ
บาท
100 บาท
โอ
100 บาท
้
โลละ100
100 บาท
ครับ
ครับ100 บาท
พี่น้องอยากได้ข้าวปลูกจังซี่ผมก็ต้องมาติดต่อผมเด้เพราะว่าผม ไป ศึกษาอยู่ คลองหก
ครับ
ก็ไปเฮ็ดไป อยู่กรมการข้าวไป
อืมอยู่กรมการข้าว
ค่อยเฮ็ดสำเร็จแล้วผม โครงการ1 ไร่ 1 แสนนี่ผมได้ทูลเกล้าถวายองค์พระเทพ150 กิโลเขาลืมผัวกับเขา
บ้านนี้ ได้ถวาย
ถวายทูลเกล้า
อ๋อเขาถวายพระเทพมาก่อน
ครับ
พระมานั่น
บัดนี้ พอทูลเกล้าถวายไปแล้ว เพิ่นเลย สิเอาเขาผมสิไปเฮ็ดพันธุ์ยายออกมาทั้งอีสานนี่ล่ะ
ครับ
บัดนี้เขาผมมันปนผมเลยไปหัดดีดคัดเมล็ดพันธุ์ใหม่อยู่กรมการข้าว
อืม
คลองหก ก็เลย ได้รับวุฒิบัตรเป็น สมาชิกมูลนิธิชัยพัฒนาแล้วก็จากอธิบดีกรมการข้าวแล้วเพิ่นเฮ็ดให้
ครับ
มีใบ
มี
ประกาศหลายใบ
ใบประกาศผมหลายใบหาหม่องแขนบ่ได้พุ่นล่ะทุกหน่วยงาน
บัด นี้มีลูกจักคนบ่มาอยู่นำนี่
ครับผม
บ่
บ่มีลูก
มาได้เมียแม่ใหม่
เอาบัดหายามตายคือสิมีคนบวชให้ซั้นนะ
พอดีเพิ่นเฮ็ด บ่มีคนบวชให้ก็สิได้โกนหนวดเจ้าของแล้วบวชเอง
ครับ
อย่าได้โกนหนวดเจ้าของบวชเองอยู่
เอา จังซี่ โกนหนวดบวชให้เจ้าของซะก่อนจังตาย
มันสิเพียงว่าแหละสิเป็นช่วงนั้นแหละ
ครับนี่คือประวัติการเป็นมาของสุขจมูกโด่ง
ครับ
ครับ
นะครับคันพี่น้องเคยเบิ่งได้ข่าวว่าเล่นหนังนำเด้
เป็นหนังกับ
อ๋อบ่ครับ
หนังเรื่องใดก็เฮ้อ
วันเพ็งฝากรัก
วันเพ็ญฝังรัก
ครูกับ น้องชายรักอภิชาติ เคยไปช่วงนี้
ไปช่วงนี้
ไอ้ไปซาอุ
มือนึง
อ๋อ
ช่วงพรศักดิ์ลำไอ้ดังเสียงไอ้ ลอยแพเนาะเสียงดวงไปถึงซาอุยกมือสาธุนั่นแหละ
มาอยู่นี่ใหม่ๆนี่ อยากโชว์สาว
ครับ
ว่าเจ้าของได้เล่นหนัง <laughs> ไปจ้างหนังมาเรื่องใดก็บ่เอา
วันเพ็งฝากรัก
บ่บริการ กู ไอ้บริการหนังผัดเซียวจีรวัน
จิรวรรณภาพยนตร์อยู่โชว์พิสัย
อยู่ โซพิสัยบ้านมานา
ครับอ๋ออันนายาว
เงี้ย
บักเงา มึงไปฉายบ้านกูนี่ ห้ามเอาเรื่องเงินไปฉายเรื่องที่แรกเลยคนชั่วโมงเลยเอาวันเพียงฝากรักอย่างเดียวไปเลย
มันก็สามใจได้ไป
มากันมาประกาศให้พี่น้องผมเล่นหนังเรื่องครับผมจากเลย เมื่อที่เบิ่งจะจบเรื่องแล้วบ่เห็นบัดนี้ไปด่าบักเงามึงก็กู บักเงาว่าโอ้ยมึงก็เล่นฉากเดียวนึกฉากไม่ทำนี่
ช่วงนี้
บักเตี้ยมันยกม้วนหมองนั้น มันเครียดในหมู่สิบ่จ่ายเงินค่าหนัง มึงยกม้วนอื่นกูบ่ว่ามึงยกม้วนที่กูแสดงเดี๋ยวนะ
ไปตัดออกที
กูละขาย อ้าวนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวนี้คันพี่น้องเห็นคลิปของลำพูนศรีสวัสดิ์คลิปที่ปอแค้นคือ
ครับ
ตุนวดแล้วเป็นดนตรีหลายอย่างนี่
ครับเป็นหลายอย่างครับ
แต่แค้นแล้วเราก็บ่เก่งหรอกแต่ว่าก็พอเป่าได้
พอเป่าได้
ครับแต่ก็ต้องฝึกสักวันจังค่อยเป่าเนาะ
ครับ
ครับก็ขอฝากให้พี่น้องให้การสนับสนุน มาน่ามีหยังสิสอบถามบ่
กะ ฟังมาเบิดแล้วครับอาจารย์
ฟังเบิ่นแล้วบ่เป็นจังไดเรื่องเล่าชีวิต
ฮะแต่ว่าประวัติเพิ่นนี่โชกโชนเนาะเพิ่น
สุขชนสุขชนสุขชน
โอ้สมัยก่อนเนี่ย มวลของเพิ่นอยู่เด้
แม่น
ไปอยู่กับศิลปินนะดังๆหลายๆคนแล้วก็
หลายคนหลายคน
มีเป็นจุดเปลี่ยนของให้คนรู้จักศิลปินดังๆหลายคนคือกัน
แม่นแม่นแม่นหลายคน
เพิ่นก็ถือว่า
ครับผม
พอสมควรอยู่นะครับ
หลายยุคหลายสมัยเทพพรดาวบ้านดอนศักดิ์สยาม
ในวงการของเพิ่นเนี่ย
มาอยู่น้ำหลายคน
ร้อยเอ็ดเพชรสยาม อยู่มันมาอยู่น้ำกันมาเบิด
อยู่น้ำหลายคน
เคยขึ้นเวทีน้ำกัน
ครับผม
ครับศิลปินเก่าๆนี่ฮู้จักเบิดล่ะคันว่าแต่ย่างกายไป
ถ้ามีโอกาสอยากไปอีกบ่ครับอยากไปร่วมอีกบ่
ก็คิดว่าลำพูนกับววิมานพรเพิ่นดังสิยันให้หวนกลับไปอยู่
ก็คือสิได้ไปอยู่ เพราะฉะนั้นพี่น้องคันอยากเห็นลุงหนวด
อืม
<laughs>
คันอยากเห็นลุงหนวดหรือสุขจมูก
ครับผม
กันถึงเวทีลำพูน
โด่ง อยู่ทั้งเวทีอีกเทื่อนึงอย่าลืมให้การสนับสนุน ลำพูนศรีสวัสดิ์
กับ
กับววิมานพร
ววิมานพร
นะครับ
กับฝาก
แล้วพี่น้องสิเห็น
ผลงานเพลงชุดที่ ใหม่ๆออกใหม่ ซิงเกิลใหม่นะครับพี่น้องก็ยังไป
ครับ ครับจังไปเบิ่ง
พอกันถึงเวทีอีกแค่หนึ่ง
ครับผม
เดี๋ยวนี้อยู่แบบพอเพียง
ครับผม
อยู่แบบพอเพียง
อยู่แบบพอเพียง
อยู่แบบพอเพียงเป็นตื่นขึ้นมายามมื้อเช้ามาก็ไปวัดไปว่า
ไปวัดไปว่า
ไปวัดไปว่า พ่อได้นั่นได้นี่ก็ ยาคู่เพิ่นเอื้อนไปหันมานี่ก็พ่อได้เพิ่นไป
ก็ ครับ
พาเพิ่นไปหา ไอ้ หลายอย่าง
อย่างไปลงอุโปไป
พระ ไปลงอุโปไปซื้อนั่นซื้อนี่
นี่ไปติดนิมนต์จิตนิมนต์ไป
ครับ
ครับถามนะครับ
ครับ ครับนั่น
เปียงคือไหวเข้าครับ
มันธรรมชาติสร้างขึ้นมาเฮาบ่อยากทำลาย
อ๋อขออภัยเด้อ
บ่ได้
ธรรมชาติ
เออ
คันว่าพื้นเรื่องเข้านี่
บ่อยาก
ฮะ
ป่วยบางอย่างนี่เกือบตาย
เกือบตาย
ขนาด
อืม
ครับ
ที่ตายอยู่นี่สั่นยักๆๆอยู่นี่เขาของไอซียูลูกสาวว่า
อายลูกสาวอาย
ลูกสาวว่าอยากอายคันเจ้าบ่โกนหนวดข่อย
อยาก ให้ตัด เขาจะบอกว่าเฝ้า
บ่มาเฝ้าเจ้า ขนาดสั่นงอกก็เดียวบ่โกน
บ่โกนเลย
คันนี้กูโกนหนวดให้กูตายดีกว่า
แต่ว่ามันเป็นจุดดึงดูดผู้ใดอยู่ในเตียงเฮาน่ะผู้ใดมาเขาก็ อยากมาถามได้
แต่ว่าอย่าไปกินข้าวนำเด้อมานะอย่ากินข้าวกับลาบเลือดนำ
อยากมาถาม
คันสดลาบเลือดบ่ได้เลือดมันย่อยเนาะ
อย่ามันย่อยบ่
อ๋อ <chuckles>
สำหรับคลิปนี้มาเยี่ยมบ้านลุงหนวดครับ
ครับผม
กะอดีตตลกของวงพรศักดิ์ส่องแสง
ครับ
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็มีความอยู่แบบสุขสบายเลยล่ะครับสุข
ครับ
ครับ
สบายแล้ว
อยู่แบบพอเพียง
อยู่แบบพอเพียงครับอยู่แบบพอเพียง
อยู่แบบพอเพียง
พวกปูพวกปลาพวกข้าวกล้วยอ้อยมีหมด
ตัวเดี๋ยวนี้ ครับบ่ว่าสิเป็น
ครับ
MV เพลงต่างๆของผู้ใดเนี่ยก็มาถ่ายอยู่นี่แหละครับเพราะว่ามันเป็น
ครับผม
อืม
ทำเลดีของเรา
ครับ
ครับ
แต่ผมไปผมหยังก็เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ผมกับลุงหนวดสุขจมูกดวงครับมานาสตอรี่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับผม
ครับ